วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบให้เห็นกันชัดๆครับ ว่า 2 รุ่นคู่ปรับตัวนี้ ใครจะได้คะแนนมากที่สุดกว่ากัน และใครจะคุ้มค่าคุ้มราคามากกว่ากันครับ มาดูในเรื่องของไฟตาเจ้า Fazzio กันก่อนครับ ไฟเลี้ยวมาแบบหลอดไส้ ไฟส่องสว่างมาแบบ Full LED ทรงรูปไข่ครับนี่นะครับมาพร้อมกับไฟรูปตัวรีเหมือนกันครับ ที่เป็นแบบ LED สัญลักษณ์สกูปปี้นั่นเองแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับมาแบบหลอดไส้ให้คะแนนเท่ากันครับ 2 ตัวนี้สำหรับไฟหน้าครับ ช่องเก็บของด้านหน้า Fazzio กันบ้างครับ มีทั้งหมด 2 ช่องด้วยกันนะครับ ช่องนี้สามารถใส่ขวดน้ำได้นะครับ ช่องนี้สามารถเก็บสัมภาระกระเป๋าเงินได้นะครับ แล้วก็มีนะครับตัวชาร์จโทรศัพท์นะครับแบบ USB Type A ด้วยนะครับ ตัวที่เก็บสัมภาระของสกูปปี้นะครับมีขนาดใหญ่กว่านั่นเองครับ ตัวนี้นี่นะครับมีช่องที่กว้างมากกว่า แล้วก็ช่องเก็บของตัวนี้นะครับ บอกเลยครับว่ามีขนาดใหญ่กว่ามากเช่นเดียวกันครับ ให้คะแนนบวก1สำหรับสกูปปี้นะครับผมสำหรับความกว้างของช่อง แล้วก็ตัวนี้ยังมากับช่องชาร์จแบต Type C แล้วนะครับ Fazzio นะครับมาพร้อมกับเจ้ากุญแจรีโมทสำหรับตัวท็อปครับ สามารถนะครับเปิดเบาะได้ที่ตรงสวิตช์ตรงนี้เลยนะครับสกูปปี้นะครับมาพร้อมกับตัวกุญแจรีโมทเช่นเดียวกันครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปขับ 12 ครับ เปิดเบาะได้ที่ตรงนี้เลย นี่สำหรับตัวระบบกุญแจนะครับให้คะแนนเท่ากันเลย ที่เก็บของสกูปปี้นะครับมีแค่ตรงนี้สำหรับด้านหน้าเอาไว้หิ้วของ และตรงนี้ไม่มีสำหรับที่ห้อยสัมภาระนะครับ ต้องยกให้ตัว Fazzio ครับมีที่เก็บสัมภาระที่ด้านหน้า และก็ตรงนี้นะครับใต้เบาะนั่งนะครับ สะดวกสบายมากๆ ไฟท้ายของ Fazzio นะครับเป็นลักษณะของรูปแคปซูลนะครับ ไฟท้ายไฟเบรกนะครับเป็นแบบ LED ไฟเลี้ยวเป็นแบบหลอดไส้ครับสำหรับไฟท้ายของสกูปปี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ มาไฟเลี้ยวแบบหลอดไส้และก็ไฟนะครับเบรกและไฟส่องสว่างเป็นแบบ LED ครับให้คะแนนเท่ากัน เจ้าตัวสกูปปี้นะครับผมก็ไม่มีระบบเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับแอปพลิเคชันนะครับให้คะแนนบวก1สำหรับ Fazzio ครับมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่เหนือล้ำกว่าด้วยระบบ Y Connect ครับที่สามารถเช็คข้อมูลของตัวรถผ่านแอปมือถือได้เลยนะครับ บอกเลยครับว่าสะดวกสบายมาก เช็คอะไรได้บ้างครับ 1. เช็คจุดตำแหน่งการจอดรถล่าสุดของตัวรถได้ เช็คการประหยัดน้ำมันได้ เช็คระยะทางได้ เช็คปัญหาของตัวรถได้ และเช็คอื่นๆได้อีกมากมายนะครับ ระบบ Y Connect ล้ำมากๆ ระบบเครื่องยนต์ของ Scoopy นะครับมาพร้อมกับระบบแบบ ESP นะครับมาพร้อมกับส่งกำลังอยู่ที่ 110 ซีซีนั่นเองครับ ให้คะแนนบวก1กับ Fazzio ในเรื่องของเครื่องยนต์ครับ ตัวนี้ Fazzio เป็นรถขนาดเล็กก็จริงครับ แต่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ถึง 125 ซีซีกันเลยทีเดียวนะครับ เปรียบเทียบกับ Scoopy มาให้แค่ 110 ซีซีแต่ Fazzio จัดหนักจัดเต็มนะครับ หน้าจอเรือนไมล์เจ้า Fazzio มาลักษณะของทรงแคปซูลครับ หน้าจอนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมตรงกลางนะครับ เป็นจอขาวดำนะครับ ตัวนี้ Scoopy นะครับมาพร้อมกับเรือนไมล์ตัวใหม่นะครับที่มีฟังก์ชันนะครับดูน่ารักน่ารักนะครับให้คะแนนบวก1ให้กับ Scoopy ครับที่เปรียบเทียบให้ดูนะครับ เพราะว่า 2 รุ่นนี้ราคาใกล้เคียงกันครับ อยู่ที่ 50,000 กลางๆนั่นเองครับ ตัวนี้ Scoopy มาพร้อมกับเครื่อง 110 ซีซีครับ ขี่แบบนิ่มๆ สบายๆครับ พอตัดมาที่ Fazzio มาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่เหนือกว่าถึง 125 ซีซีครับ ขี่ได้คล่องตัวและไม่ต้องห่วงเรื่องความแรงและความนิ่งครับ เขามาแบบนิ่มๆ แต่แรงแน่นอนครับ